สวัสดีครับ นี่ผมก็จะมาเล่น
กินน้อยเดียว
ในด่านแชมเปี้ยนลีกกันนะครับเออ เอออ้าว
เป็นสายข้างนอกไปเป็นนะ แล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว่าแล้ว
คือเขา
เอ้ยไม่ลีกคุณคุณต้องชวนทีมเดิมด้วยอ่ะตั้ง
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
ตั้ง
สอง
เหมือนเหมือนทีมเดิมเลย ไอ้สองตัวเนี่ยเหมือนทีมเดิมเลย เหมือนเก่าเลยอ่ะตัวเดียวกันเลยอ่ะ
สิบสอง
นี่มา
งงเลย
เล่น
นี่เป็นแผนที่อะไรอ่ะ วันนี้แผนที่อะไร
แปด
ชื่ออะไรวะ ไม่รู้อะไม่รู้อะช่างมัน เดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้เราก็ไปนี่แน่ นี่เราปลานี่เราปลา
สิบสอง
การทำหมด ขอให้ให้บัตรตีมันก็ยังไปท้อง จ้า
สิบสอง
สอง โอ้โห เราเอาทีมสีอะไรอ่ะสีน้ำเงินใช่ไหมทีมเรา
เหนียว
สี่
โยม นี่นอนลงไปให้นี่ลงไป
โอ้นี่ผัดเทพโอ้ มองแต่แรก
แล้วมีหนึ่ง ได้
อืมหนูจะรวมมันสี่เลยอ่ะ
ออก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ว่ายน้
อะไรนะ
Double สิบ
double six
ตาฉันแล้ว
โอเค
พักคอเลย
สิบเอ็ด
ดีมาก ป้าของร่วงสองร่วงสองร่วง
ลบพื้นที่
เอาไม่บอก
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันช่างมัน
ห้า
เป็นให้มู
ผีเพกระซับที่ไหน ตัวไหน
ว่ามูเขาได้
โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้
ได้ยึดหา
หก
ไป
ศาลเจ้าเปียโกะ
ตาฉันแล้ว
มันเขา
ห้า
เพราะว่าเราพ่อเดี๋ยวเอาที่ดีแล้ว
เสี่ยงดวง
โอ้โหเราหา
นี่
พระเจ้า
ใครจบที่นี่นะ จบเลย <laughs> ยี่สิบล้าน
จะมีแค่ก็คือที่ไปเลย
แปด
ไปตามมือ
โอ้โหที่นี่ก็ค่อนข้างที่ยากน่าดู
Double สิบสอง เสี่ยงดวง
ไปเต็มสามมือก็ ลุ่ม
โอ้คูณเดือนคูณสอง
อบรมที่แล้ว ตามตก
สร้างแลนด์มาร์ค
อบรม
เก้า เสี่ยงดวง
โอ้โกงราคาอีก ตังโกงราคา
Double สิบ ได้พรจากพระเจ้า แป ด
น่า เย
ตาฉันแล้ว
เสร็จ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 เฮ
แปด
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดนิดอันหนึ่ง
เดี๋ยว
อืม ซ้าย ซ้าย
ว้าวชนะแล้ว
ขวา โอ้โห
แพ้แล้ว double สอง
วันนี้เราก็รวยแล้วมีสิบล้าน พอมีตังค์พอใช้พออยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแผนพัก
สิบเอ็ด
สร้างที่พัก <laughs> สี่ล้านเหรอ
เก้า
เฮ้ยมึงมึงนี่
เสี่ยงดวง
โอ้ เปิดโฮเทลแห่งโลโมโหสองล้าน ว่าแล้ว
แปด
วันนี้เก่งสุดเลย
ตาฉันแล้ว
ที่ร้านไปเนี่ย
คน
เก้า
ใช้ได้เนี่ย
ใช้การป้องกันไหม
อะไรนะ
ใช้การป้องกัน
เอ้า อะไรอ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้ มันเด้งมาตรงนี้ได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่นไง ฝ่ายตรงข้าม ดูที่เดียวกันกับฉันต้องการของเก็บเงินนี่ครับเดนมาร์กที่แพงสุดของฉันโอ้นี่แพงสุดเลยไม่รู้เนี่ย
อันนี้แก้วไว้แต่ได้กลับไว้
สุดเลยอ่ะ
มือละสองอย่างค่ะ
Double สอง
ใครยกพื้นที่อ่ะ
เรื่องที่เฮ็ดอยู่ศาลาเฮานี่ล่ะบ่มีหยัง
ภาษาอะไรของ
ใช้
สิบ
มันวะ
ให้เบิ่ง
สอง
ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าใครพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นั่นเนี่ยทีเดียวเออ
ต่าง
แพ้แล้ว
ทีมเขานี่ โอ้สิบล้านยังไม่หายไปไหนเลยเนี่ยยังไม่ได้สร้างเลยไหมเนี่ย
ห้า
ถึงหน่อยนี่
ตาฉันแล้ว
แล้วเขา
ละมา ฮะ
โอ้
แปด
มีโอกาสแพ้
ไม่นะ
ลูกตัวมีโอกาสแพ้แน่
จกหน้าจกตา
ห้า
ไม่มีแพ้หรอก
เออใช่แล้วก็คิดว่านะ
บอกเลยแม่
หก
เออทำกรอบส่งให้หมด
โอ้ย
มากบอกบอก
วันนี้เก่งสุดเลย
เจ็ด
คาที่หน้าชุดว่ายน้ำอ่ะเก่งสุดเลยครับ
ตาน้ำตามัน
ตาฉันแล้ว
ท่านผู้ชม โอ้เริ่มเหนื่อยแล้ว
สิบ
โอ้ยนี่มันไม่เล่นน่ะ เต็มไปหมด ตามันแห้ง
ดิงดูดงบดิงดูดงกินดูดงกันเถอะ
แปด
ดิงดูดง
สร้างแลนด์มาร์ค
ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรก็ว่าไป
Double สิบ
บลูภาษาฮังกีเนเต <coughs>
Double สอง
อืมโหยังไงก็ไม่รอดหรอกศาลเจ้าศาลเจ้าพิเศษ
ห้า สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเทียน
เจ็ด ตาฉันแล้ว
ไหนมันจังอ่ะ
โอ้ย
น่ะ
สิบเอ็ด
ช่วยกูเนี่ย
น้องคุณเหรอตัง
ที่หนึ่ง
นั่นไง อย่าให้ดูดให้ดูดนะ
ตาฉันแล้ว
นั่น โอ้ มันกู้ เหลือสองล้มละลายไหม คุณละขอล้มละลายนะตังบ๊ายบาย
ไม
ไม่นะ
่
สี่
มันกู้ไม่ค่อยมันกู้ไม่ไหวแล้วเสียตังค์เยอะมากเลยถ้ากู้อ่ะ เสียตังค์เยอะมาก
Double สอง
เออเดี๋ยวดูให้ตังค์ อ้าวหนึ่งดูแล้วโอ้
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ย เฮ้ย level up ด้วยเป็นเลเวลสิบหก ท่านผู้ชมวันนี้ผมขอลาตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย